สวัสดีค่ะ ลูกแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะลิลลี่ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ ดูจากอากาศ
ดูจากอากาศ
รอบบ้านแล้วเรามาทำอะไรกัน
จะตาส้มตาค่ะ
ทำตำถาดกันนะคะ เป็นตำถาดที่เป็นเมนูอาหารของคนไทยนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราสองคนจะมาทำอาหารจานนี้โดย คนต่าง
คุณตาเกลียค่ะ
ชาติค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบของเราในวันนี้จะมีอะไรกันบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวัตถุดิบที่วันนี้คุณรีบไปช้อปปิ้งกันมาเนี่ยได้อะไรมาบ้าง นี่ค่ะ เป็นพวกวัตถุดิบหลักๆทั้งหลายนะคะ ก็คือเครื่องปรุงทั้งหลาย กระทงกระเทียมพริกแห้งนะคะ หมูยอไข่ต้ม ขนมจีนแล้วก็ผักส้มตำนานานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มตำกันเลย
เริ่มเลย
เริ่มจากนะคะ คุณลี่เขาก็จะสับมะละกอตามสไตล์ของเขาเลย สับแบบเลอะๆสับให้ใครกินคะขนาดนี้
ใจ เก็บคนเดียวค่ะ
ก็ต้องคนเดียวอยู่แล้วปะนี่
<laughs>
มันต้องคนเดียวอยู่แล้วแหละ ถ้าอย่างเงี้ย <laughs> นี่ แม่ครัวส้มตำโนหนึ่งของบ้านเรานะคะ ระหว่างรอคุณลิลลี่เขาปอกมะละกอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มใส่เครื่องปรุงอะไรของเราก่อนเลย เริ่มจากใส่กระเทียมนะคะ ลงไปเลย พริกสดนะคะ2เม็ด3เม็ด3เม็ดใช่3เม็ดแล้วก็พริกแห้งนะคะ3เหมือนกัน เริ่มตำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ดี เด็ดลงไปเลย เราต้องส่งไม้ต่อให้แม่ครัวลิลลี่แล้วนะคะ เพราะว่าทางเราไม่รอดจริงๆนะคะ พยายามแล้วยังไงก็ไม่รอด อ่ะ ใส่อะไรต่อ
ใส่เครื่องโปค่ะ
ใส่เครื่องปรุง
ใส่มะขามเปียกช้อนหนึ่งนะคะ
มะขามเปียกช้อนหนึ่งนะคะ
แล้วก็น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าค่ะ กี่ช้อนคะ
สาช้อนก็ได้ค่ะ
4ดีกว่า อยากได้กลิ่นเยอะๆ4ดีกว่า
โอเค ห้า
ห้าไปเลย5ไปเลย
ก็ได้ค่ะ
ขออีกหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
อ้าว
โอเค มันต้องน้ำซกๆป้า
แล้วก็
ชูรส
ชูรส
ชูรส กี่ช้อน
นิดเดียวพอน้ำปลา ช้อนหนึ่งนะคะ
น้ำปลาช้อนหนึ่งค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำตาปีนะคะ ใส่เยอะๆ
ใส่เท่าไหน
โอ้ยเยอะไป
ฮะ ชิมนะคะ
ชินะคะ มีใส่มะนาวเผ็ดเผ็ดแล้วก็หวานมาก
จริงเหรอขอชิมเลยดิ เป่าทำไมอะ
ปลาร้า
ดีนะ
ปลาร้าเยอะ
ดี
ไม่ใช่พี่ให้ใส่ปลาร้าห้าช้อน
อันนี้ใส่มะนาวยัง
ยังไม่ใส่เลยค่ะ
ดีแล้วตอนนี้เหมือนกินอะไรรู้ปะ น้ำพริกกะปิ
อ้าว
เหมือนกินน้ำพริกกะปิเลยตอนเนี้ย งงว่ะใส่มะนาว
ใส่ มะนาวเออใส่มะนาวนะ
ใส่มะนาวอะไร
ใส่
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันสา
ทำตำถาดจ้าชิมไหม
ตำถาดไหน
ตำถาดนี่ไง
ไม่ต้องตำหรอกมีแต่ถาดอะดีแล้ว
วัตถุดิบนี่ ทำไมอ่ะ
กินแค่นั้นน่ะพอแล้วไข่ต้มอ่ะ
ทุกคน ดูเจ้าของช่องดิ เจ้าของช่องบูบี้ โอ้ยพ่อเอื้อใจกล้ามา ซื้ออะไรมาเอ่ย
โอ้กับข้าวพี่ทำเองน่าจะอร่อยกว่า
อุ๊ยชิมได้ไหมชิมมาชิม
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เดี๋ยวมาชิมของลูกแก้วก่อน
อื
ดูคุณลิลลี่ตั้งใจทำสุดๆไปเลย
ม ยังไม่เสร็จอีกเหรอนานมากแล้วนะเนี่ย
แล้วคือคนอะไรอะทำตำถาดแต่ว่าออกเป็นน้ำพริกกะปิงงมาก
จริงเหรอ
น้ำพริกกะปิ
แล้วใส่กะปิเหรอ
เฮ้ยไอ้ลูกแก้วจริงๆอะไอ
เฮ้ยแต่น้ำลายจะไหลอยู่นะแอบน้ำลายจะไหลอยู่นะ
เดี๋ยวให้ชิม
ไม่กินดีกว่ากินนี้ดีกว่านี่น่าจะอร่อยกว่าใช่ไหมเล่
ใช่ค่ะ
อืม ทำอันนั้นอร่อยมากใครทอดอ่ะ
อะไร
เนี่ยหนังไก่อ่ะ
บ๊ายบาย <laughs> มะละกอ
<laughs> เร็วๆรีบทำ
มะละกอนะคะ
ใส่ลงไปเลยอุ้ยพอเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็น่ากินอยู่เด้อ
น่ากินมากน่ากิน
น่ากินเลย
สุดๆเลยอ่ะ
นี่วางผักสลัดผักประกอบลงไป ต่อด้วยน้องส้มตำปลาร้าของเรา นี่ แล้วตักไปน้ำลายไหลไปอ่ะเนี่ยดูสีดิ เอาอะไรมาไม่น่ากินน่ะ สีแบบครกครักครกครักอย่างเงี้ย มันน่ากิน ดู น่ากินไหมนี่นะคะแล้วก็ตามด้วยน้องขนมจีนของเรานั่นเอง ไข่ของเรา แล้วก็หมูยอค่ะ นี่ ตอนแรกอะ
คือจะซื้อหมูยอเว้ยแก แต่
คือเดินหาหมูยอทั่วตลาดแถวบ้านใช่ไหมก็คือไม่ใช่หมูยอดิอะไรนะ
หมูหมูอะไรนะ
แคบหมู
แค่หมู
หมูกระจกใช่ไหมคือเดินหาทั่วแทบทุกร้านก็คือไม่มีขายคือทำไมอะคนแถวนี้เขาไม่ชอบกินหมูแคบหมูกันเหรอ
ค่ะ
กินส้มตำขาดอะไรไม่ได้
ค่ะอะไรค่ะ
ขาดอะไรไม่ได้
ไม่รู้
ยอมยัง
ยอมแล้วค่ะ อ้าวข้าวเหนียว
ขาดได้หรอข้าวเหนียวอ่ะกินส้มตำขาดได้หรอ ก็เริ่มเลยดิ นี่จ้าหน้าตาน้องเต็มๆไข่เป็นไข่ไก่เป็นไก่ นี่และที่เด็ดของเราก็คือน้องส้มตำของเรานั่นเองนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะเมนูตำถาดของเราเป็นยังไง ยากไหม
ยากไม่ยากค่ะ
แต่วุ่นวาย วุ่นวายสุดๆเลยเพราะว่ากว่าจะทำได้แต่ละอย่างมันไม่ใช่ว่าเราเตรียมวัตถุดิบปุ๊บแล้วเรามาตำได้เลยอะคือมันต้องแบบตั้งแต่ไปเลือกวัตถุดิบใช่ไหมเพราะวันนี้รีบไปเลือกคนเดียววุ่นวายปะ
ใช่ค่ะ อุ้ยไวค่ะ
วุ่นวายมากๆงั้นเดี๋ยวเราต้องมาลองชิมกันแล้วแหละ
น่าเกม น่าเกมมากนะคะ
ต้องมาลองชิมปะ
มาลองชิมอุ้ย
โอเคเอาลวกไปแล้ว ไหนขอชิมหน่อยสิ ตำถาดฝีมือคุณลิลลี่เนี่ยมันจะยังไงนะ ได้นะ
ได้
ได้ เปรี้ยวหยวดมาก เปรี้ยวหยวดสุดๆใส่มะนาวไปกี่ลูกลูกเดียวจริงเหรอ
ลูกเดียวค่ะ
เปรี้ยวนะ
อร่อย
หืม นี่
ค่ะ
นี่ เปรี้ยวตาเล่เลย เปรี้ยวตาเล่เลย อุ้ย น่าเสียดาย มันได้
ก็เกลือผัก
อยากกินไก่อะ ไก่ที่ พ่อเอื้อใจกล้าแย่งของเราไปชิ้นหนึ่งนะคะ ไก่ดี แต่ส้มตำดีกว่า แต่จริงๆนะ ใส่พริกแค่นี้ยังเผ็ดเลยอะ
อ้าว พี่แกมันไม่เผ็ดใส่พี่แค่ สามีไม่ใช่หรอคะ
อย่างละสาม หืม คนบอกไม่เผ็ดนะ แต่เสียงซื้อมายันนี่ดังกว่าคนเผ็ดอีกค่ะ ใช้ช้อนได้ไหมใช้ช้อนได้ใช่ไหม
ใช้ช้อนได้ค่ะ
ขอใช้ช้อนนะมันไม่ถนัดเลย เอ้ยใช้ช้อนได้อะไรวะใช้มือสิ
อืม
ตายแล้ว
อืม อร่อยมาก อืม
นัว
เปรี้ยว
ฝนก็จะตกเลยลี่
พี่แก้วหน้าทำไมมือยายาจ้ะ
หน้าใหญ่หรือหน้าใหญ่เอาใหม่ดิ
ยายา มือแปะมือแหวนอันนั้น
ไม่เหรอ
ยาค่ะ
วันนี้พี่แต่งหน้าหนักมันๆด้วยอ่ะ พอมองหน้าหมดว่ะ ไปซื้อให้หน่อยได้ปะ
ค่ะไม่ได้แต่ใช้นี่ก็เลยค่ะ
หนึ่งแป๊บนึงนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
ตัวนี้หน้ามียามียาเลยค่ะ
สบู่แบ็กซีใช่ไหมสูตรใหม่นี่
ใช่ค่ะ
แพ็กเกจสวยว่ะ เขาบอกว่ากำจัดสิวใช่ไหมแล้วก็พี่แต่งหน้าหนาๆอย่างเงี้ย ก็สามารถล้างได้เลยโดยที่เราแบบไม่ต้อง cleansing ใช่ปะ
ได้เลยค่ะ ไปลาตอนนี้ได้แล้ว
ไล่เหรอ กินคนเดียวไปเลยนะกินให้หมดไปแล้ว เก็บโอ้ โหทุกคน สวยเด้อว่าไม่ได้นะ ความเปิดมาแล้วแบบ โอ้ Will you marry me อะไรอย่างงี้ปะ คือใครมีแฟนอะแล้วอยากเซอร์ไพรส์แฟนอะยุคนี้แหวนไม่ต้องแล้วนะ นี่ แบ็กซีค่ะแค่สบู่ก็คือได้เลยก็คือผู้หญิงตอบ say yes แล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีว่าหน้าใหญ่ๆอย่างนี้มันอย่างนี้พร้อมเหงื่อฉันอย่างนี้โดยที่ยังไม่ได้ cleansing หน้า ใช้เจ้าถุงตีฟองแบ็กซี charcoal ตัวเนี้ยจะเป็นยังไงจะสะอาดเรียบกริบหมดจดไหมเดี๋ยวลองมาดูกันเลยโอ้ แต่ฟองขึ้นเยอะจริงว่าไม่ได้นะนี่ดูฟองดิ แล้วฟองนุ่มมากอะ ลองสิ ไม่แสบหน้านะคือปกติอะถ้าสมมติว่า คือแก้วอะถ้าสมมติได้ลองครีมหรือสบู่หรือโฟมอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยถ้าลองปุ๊บอะส่วนบนคนที่หน้าแพ้ง่ายมากคือว่าหน้าเคยติดสารสเตียรอยด์มาก่อนอย่างเงี้ยหน้าจะแสบเลยแค่ลงแป๊บเดียวคือหน้าแสบแล้วอย่างเงี้ยแต่เนี้ยคือสบายผิว ไม่ได้แบบระคายเคืองอะไร ปาดไปเลยสิคะ อ่ะ ไม่มีอ่ะ ไม่มีรองพื้นลงเหลืออยู่เลย โอเคก็ถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวลูกแก้วจะทิ้ง ID Line ของ M Shop ไว้ให้นะคะช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะแล้วเจอกัน EP หน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ